สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวันของวันจันทร์เนาะ มีแนวอีกแล้วแอด กินเยอะๆท้องไม่ย่อยนะคะ จะตายอยู่แล้วนะคะ แล้วกินหัวหอมเข้าไปตอนนี้มึนหัวมาก <laughs> มันเหม็นขึ้นสมองเลยค่ะ โอ้ย แอด แนวทางหวยลาวคงต้องเป็นพรุ่งนี้แล้วล่ะค่ะ <laughs> ตาจะปิดไม่ไหวแล้วนะคะ ไข้ขึ้นพี่น้องเอ้ย อาบน้ำแค่วันเดียวไข้ขึ้นเลยนะคะ เอ้า ที่แรกมันยังดีๆอยู่เลยเนาะ เอามาคุยเรื่องหวยก่อนนะคะ ก่อนที่จะคุยเรื่องไร้สาระเนาะ เล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวันเด่น 901 นะคะ เด่น 901 วันจันทร์แถมเป็นวันพระด้วยนะคะ เลขธูปก็ระวังเลขธูปส่งท้ายนะคะ ก็ส่งท้ายไปแล้วเนาะ 3 ตัวตรงนะคะ 878 ตรงเพราะว่าเรากลับเองนะคะ 878 ก็แปลออกมาจาก 818 นะคะ เล่นทั้งวันเด่น 901 นะคะ พรุ่งนี้ 97 98 99 07 08 09 นะคะ 17 18 19 ก็กลับหัว 6 เอานะคะ ขออภัยนะคะทุกคน อู้ แอดบ่ไหวอีหลี แอดปวดหัว <laughs> อาบน้ำแค่แป๊บเดียวเองนะคะ โอ้ย จะตายอยู่แล้ว มันกินเยอะนะคะ ท้องไม่ย่อย มื้ออื่นสิได้ไปไหว้พระให้ทุกคนบ่น้อวะ อู้ ท้อง นึกว่าคนท้อง 9 เดือนค่ะ ดาววีคืนนี้แอดไป 71 เบิ้ลนะคะ ไม่รู้อ่านลายมือออกไหมนะคะ ในตารางนะคะ 9618072 นะคะ 9618072 901 909 981 989 นะคะ 701 709 781 789 ก็ 0 ก็แทนค่าเป็น 1 เนาะ 1 ก็แทนค่าเป็น 0 6 ก็เท่ากับ 9 นะคะ ก็กลับหัวเอานะคะทุกคน 69 ก็กลับหัวเอานะคะทุกคน ใครชอบแบบไหนก็พิจารณากันดูนะคะ วันนี้ก็ขออภัยเนาะ ไม่ได้ลงเล่นทั้งวันให้นะคะ เดี๋ยวก็จะขยันลงให้เนาะ ก็วันนี้ก็มาแป๊บเดียวนะคะ แอดก็ไม่ได้สรุปของเสาร์อาทิตย์ให้นะคะ ก็มาของวันจันทร์เลยเนาะ จักจะสรุปทำไมล่ะเนาะ บางวันขยันก็สรุปให้นะคะ อันนี้ก็เอาไปเป็นแนวทางค่ะทุกคน แนวทางหวยลาวคงน่าจะสายๆเนาะ บางท่านที่รอแนวทางหวยลาวอยู่นะคะ ก็ขออภัยด้วย วันนี้แอดลงไม่ไหวแล้วค่ะ ปวดหัว วิ่งผ่านน้ำแค่แป๊บเดียวเองค่ะ ไข้ขึ้นแล้ว อ๋อ อยู่บ้านเฉยๆก็ป่วยดีดีเด้อแอด อันนี้ก็รีบมาลงแนวทางเล่นทั้งวันให้ทุกคนนะคะ ตาจะปิดแล้วกินยาไปนะคะ แอดกินหลายท้องบ่ย่อย เขาเรียกอะไรล่ะ กรดไหลย้อนบ่ จักหน่อยแอดก็อ้วกดอกแอดว่านี่ เหมือนท้องมันไม่ย่อย มันไม่รับอาหารแล้วค่ะ มีแต่แนวเนาะ <laughs> เอฟซีว่ามีแต่แนว เอานี่ค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนก็เอาไปพิจารณากันนะคะ จักหน่อยก็แอพัง จักหน่อยก็ขี้คร้าน จักหน่อยก็สิอ้วกว่าซั่น เอฟซีว่า เออ มีแต่แนวอีหลีเด้แอด ขี้เกียจ ขี้เกียจค่ะ เดี๋ยวข้อยกินยาลดความสวย ข้อยสิขยัน เอา สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ก็รักษาสุขภาพกันนะคะทุกคน รักษาสุขภาพกันเนาะ อากาศเริ่มเย็นนะคะ อากาศเย็นหน่อยก็พากันเป็นไข้เป็นหนาวกันแล้วเด้ โรคมันมากับอากาศเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ไปจริงๆแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ